บรรยากาศ5 โมงทุกคน พาชมบรรยากาศตลาดรถอีกละไม่รู้จะรีวิวอะไร บรรยากาศตลาดรถอีกแล้วครับ ดูรถในตู้กระจก สวยงามมากเลยทุกคน อเวนทาดอร์ ลัมโบกินีอเวนทาดอร์ แอบรีวิวรถชาวบ้าน ลัมโบกินี พาชมบรรยากาศตลาดรถ5 โมงอีกแล้ว บรรยากาศตอนแลง วันนี้ฝนตกทั้งวัน ฝนตกแซะแซะทั้งวัน ท้องฟ้าทุกคน ครึ้มมา น่าจะตกอีกแล้วนะ ขอชมแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไม่รู้จะรีวิวอะไร รีวิวตลาดรถอย่างเดียว ตลาดรถ ช่วง5 โมงบรรยากาศช่วง5 โมง เงียบเหงามากทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ